จะเติมน้ำได้เลยนะครับ เราขุด เป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นตะพักแบบนี้นะครับ เพื่อจะ เป็นที่พักอาศัยของปลานะครับคลองไส้ไก่เราก็จะขุดคดเคี้ยวนะครับ โค้งเว้า ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 8 ไร่นะครับ ก็ทำรายการขุดนะครับ รายละเอียดของงานก็คือขุดบ่อน้ำโมเดลพื้นที่ประมาณ 1 ไร่นะครับ นำมวลดินที่ขุดนะครับ ยกระดับ พื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ขุดคลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับ เป็นทรงฟรีฟอร์มอ้วนผอมนะครับ จะมีพื้นที่นาข้าวยังคงอยู่นะครับ คันนาทองคำคลองไส้ไก่นะครับ หลุมขนมครกนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลประจัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกับนะครับ กับเนื้อที่ 8 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็ ขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ที่พี่ๆเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่คลองไส้ไก่อ้วนผอมนะครับ ก็จะมีที่อ้วนที่ผอมนะครับ แล้วก็มีที่ลึกที่ตื้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นคลองไส้ไก่แบบทรงฟรีฟอร์มนะครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ข้อดีก็คือเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ลุ่มต่ำแล้วก็มีระบบน้ำที่ดีนะครับ มีพื้นที่ลำเลียงน้ำจาก แม่น้ำนะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่ดีนะครับ ข้อดีก็คือเราขุดเสร็จสามารถที่จะเติมน้ำลงมาได้เลยนะครับ แถวนี้เป็นพื้นที่ที่น้ำดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของชั้นดินตรงนี้นะครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับ แล้วก็เป็นดินเลนข้างบนบางๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราไม่ได้ขุดตรงนี้นะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะเก็บไว้ให้วัวนะครับ แล้วก็หน้าดินก็ยังรักษาของเดิมไว้นะครับ ดินตรงนี้นะครับ เวลาเราขุดเสร็จนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ตกแต่งให้เนียนเหมือนดินทรายได้นะครับ เวลาเราแต่งเสร็จจะสวยนะครับ พอเวลา ผ่านไปประมาณสัก 3-4 วัน พอเวลาแห้งมันจะมีรอยร้าวแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของดินนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ น้ำออกแบบนี้นะครับ ก็ขุดเสร็จสามารถที่จะเติมน้ำได้เลยนะครับ เราขุด เป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นตะพักแบบนี้นะครับ เพื่อจะ เป็นที่พักอาศัยของปลานะครับ คลองไส้ไก่เราก็จะขุดคดเคี้ยวนะครับ โค้งเว้านะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็จะ ขุดคลองไส้ไก่คู่นะครับ เพื่อจะ นำมวลดินนะครับ ขึ้นมาเสริมระดับพื้นที่นะครับทำเป็นถนนทางเข้านะครับ แล้วก็นำดินส่วนหนึ่งทำเป็นคันล้อมที่ด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมพามาชมนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหลุมขนมครกทรงฟรีฟอร์มนะครับ นี่นะครับ หลุมขนมครกทรงฟรีฟอร์มนะครับ ขุดคดเคี้ยวอ้อมอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เป็นที่พักอาศัยของปลาตัวเล็กๆ อนุบาลปลาก็ได้นะครับ หรือว่า เป็นศาลาริมน้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ลึกมากประมาณ3เมตร แล้วก็มีชานขุดลึกลงไปประมาณ1.20 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงไปเล่นตรงนี้ได้นะครับ ไม่ลึกนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ลงไปอีกประมาณ2เมตรนะครับ โดยประมาณนะก็ถือว่าไม่ลึกมากนะครับ ไม่อันตรายนะครับ นี่นะครับ ก็ขุด มีคันล้อมบ่อนะครับ แล้วก็มีถนนตรงนี้นะครับ อยู่ที่5เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ในการออกแบบพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง เป็นทางหรือว่าเป็นคันดินของบ่อก็ได้นะครับ รถสามารถจะขับไปโค้งตรงนี้ได้นะครับ ทางเข้าหลักๆจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทางเข้ารองนะครับ ก็ถือว่าไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ แต่ทางนั้นก็จะเป็น ทางเข้าหลักนะครับ พามาชมในส่วนของ บ่อน้ำโมเดลขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้มีพื้นที่รวมๆประมาณ1ไร่นะครับ นี่นะครับ ขุด3ชั้นนะครับ แต่ละชั้นเราก็ น้ำเต็มไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะ ชั้นแรกคือดินเก่านะครับ ดินเดิม ในส่วนของชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็น ดินใหม่นะครับ ดินใหม่ แล้วก็มีชั้นหนึ่งนะครับ ที่จมไปแล้วอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ลงไปอีกก็จะเป็นตัวสะดือน้ำนะครับ ดินที่เราขุดทั้งหมดนะครับ จากบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เราลำเลียงดินไปฝั่งนี้ประมาณสัก 70% นะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่โคกยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นคันล้อมบ่อทั่วไปนะครับ ยกระดับประมาณ1เมตรนะครับ เพื่อจะเป็นคันล้อมที่ป้องกันเขตแดนนะครับ ไม่ให้ สิ่งสกปรกเข้ามานะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ขับรถสัญจรรอบพื้นที่ได้นะครับ นะครับ โคกหนองนาอยู่โมเดลนะครับ อยู่ที่ ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนื้อที่8ไร่นะครับ เนี่ยครับพื้นที่โคกที่เรายกระดับขึ้นมานะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณสัก1เกือบ2ไร่นะครับ เกือบ2ไร่ประมาณ1ไร่3งานนะครับ ยกระดับสูง1เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับ มีคลองไส้ไก่รอบที่เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณเจ้าของที่นะครับ ที่ใช้บริการงานขุด ออกแบบพื้นที่นะครับ โคกหนองนาโมเดลทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox โทรมาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ